สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Car ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธล้ำสมัย จากทั่วทุกมุมโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขีปนาวุธ RIM หนึ่งหกสอง Evolved Sea Sparrow Missile หรือ ESSM เป็นหนึ่งในระบบป้องกันทางอากาศ ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศและทางทะเลในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมาก และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ประเทศไทย ก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมในการเสริมความแข็งแกร่งของระบบ ป้องกันตนเองโดยการจัดซื้อ RIM หนึ่งหกสอง ESSM รุ่นล่าสุดเพื่อเสริมความสามารถของกองทัพเรือไทย ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น RIM หนึ่งหกสอง ESSM เป็นขีปนาวุธนำวิถีพื้นสู่อากาศพิสัย ใกล้ถึงปานกลาง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศ เช่นเครื่องบินรบที่บินด้วยความเร็วสูงขีปนาวุธต่อต้าน เรือรวม ถึงอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี โดยเฉพาะในช่วงที่ระบบป้องกันแบบดั้งเดิมอาจตอบสนองไม่ทันการติดตั้ง ESSM บนเรือรบจะเพิ่มความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างฉับไวและแม่นยำ ESSM รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าในหลายด้าน ทั้งด้านระบบนำทางความแม่นยำ และระบบสื่อสารภายใน ซึ่งช่วยให้สามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้เร็วขึ้นกว่าเดิมตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ สามจุดหกหก เมตร น้ำหนักประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม และสามารถทำความเร็วได้สูงถึงมอกสี่ ซึ่งเท่ากับประมาณ สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากตรวจพบ หนึ่งในจุดเด่นของ ESSM คือความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบยิงแบบแนวตั้งหรือ Vertical Launch System วี แอล เอส โดยสามารถยิงออกได้จากท่อยิงแนวตั้งมาตรฐานเช่นเดียวกับขีปนาวุธตระกูล เอส เอ็ม Series ซึ่งช่วยให้เรือรบสามารถติดตั้ง ESSM ควบคู่กับขีปนาวุธอื่นๆ ได้ในระบบเดียวกันลดภาระด้านการจัดเก็บ และเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ประเทศไทยได้ตัดสินใจจัดซื้อ ESSM รุ่น Block สอง ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก โดยในรุ่นนี้มีการอัปเกรดระบบ Seeker ให้สามารถทำงานแบบ Dual Mode คือใช้ได้ทั้งเรดาร์แบบ Active และ Semi Active ทำให้ขีปนาวุธสามารถค้นหาและล็อกเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือ อี ซี เอ็ม Electronic Countermeasure ความสามารถในการป้องกันภัยจากขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ใช้ความเร็วสูงถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ ESSM Block สอง ได้รับความนิยมจากประเทศพันธมิตรของสหรัฐ รวมถึงกลุ่มเนโตปัจจุบัน ESSM ถูกติดตั้งในเรือรบกว่า สองร้อย ลำทั่วโลก และถือเป็นระบบที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ในภารกิจจริง และการทดสอบในสนาม สำหรับประเทศไทย ESSM จะถูกติดตั้งในเรือฟริเกตชุดใหม่ของกองทัพเรือเช่น เรือหลวงปราบปอนปักรุ่นใหม่ ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดย ESSM จะเข้ามาเสริมระบบป้องกันทางอากาศระยะกลางควบคู่กับระบบอื่นเช่น RAM หรือ Phalanx ซี ดับเบิลยู เอส เพื่อให้ครอบคลุมทั้งระยะใกล้และระยะกลางอย่างสมบูรณ์ ในแง่ของราคาขีปนาวุธ RIM หนึ่งหกสอง ESSM Block สอง มีราคาประมาณ หนึ่ง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูกหรือราว ห้าสิบห้า ล้านบาทไทย ซึ่งเป็นราคาที่รวมทั้งตัวขีปนาวุธ ระบบยิง และการฝึกอบรมเบื้องต้นประเทศไทย มีแผนที่จะจัดซื้อจำนวนประมาณ สามสิบสองถึงหกสิบสี่ ลูก ในระยะแรกเพื่อทดแทนขีปนาวุธรุ่นเก่าที่กำลังทยอยปลดประจำการ